คลิปนี้นะคะจะมารีดดัดผ้า คอตลบให้ดูนะคะ ก่อนอื่นต้องช็อกก่อน อันนี้เป็นผ้าฝ้าย นะคะ ปูกาวทั้งผืนค่ะ แล้วเราก็มาตัดเฉลียง อันนี้คือด้านใน ด้านนี้คือผ้ากาวนะคะ เป็นเสื้อคอตลบนะคะ คอตลบก็จะเข้าจากข้างในแล้วสอยข้างนอก เราวัด ความกว้างของคอนะคะ คอหน้าบวกคอหลังได้เท่าไหร่นะคะ เราก็วัดแล้วตัด คอตลบเนี่ยเราจะเผื่อ2เท่านะคะ อันนี้พี่หงตัดเฉลียงเนี่ยกว้าง9นิ้วนะคะ ความยาวก็เท่ากับรอบคอ แล้วก็บวกหัวผ้าออกไปนะคะ ตัวนี้รอบคอเขา10นิ้ว 10 นิ้วเราก็ตัดเนี่ยเท่ากับ1ไม้บรรทัดเลย1ไม้บรรทัดนี่24นิ้วนะคะ คือตัดให้เหลือไว้ก่อนค่ะ แต่ความกว้างเนี่ย จะต้อง9นิ้วอย่างน้อยนะคะ คือมากกว่าก็ได้ มากกว่าได้นะคะ แล้วก็ตัดเกณฑ์เฉลียง พอตัดเกณฑ์เฉลียงแล้วเนี่ยเรานำมารีดดัดนะคะ รีดดัดเนี่ยจะมี2รูปแบบ รีดเข้าหรือว่ารีดออกนะคะ อันนี้คือริมผ้านะ จับแนวสันทบนะคะ โค้งเข้าหาตัวเรา ผ้าชิ้นนี้ปุกกาวมาแล้วนะคะ โค้งเข้าหาตัวเราริมฝั่งนอกเนี่ยค่ะเขาก็จะยืดเขาก็จะโค้งนะคะ ค่อยๆตั้งลำอย่างนี้นะคะ ใช้นิ้วเนี่ยจับริมนอกนะคะ พยายามให้ข้างนอกเนี่ยริมผ้าข้างนอกเนี่ยค่ะเขาโค้งออกไป ค่อยๆรีดค่อยๆดึงนะคะเนี่ยเขาจะโค้งออกไป เราจะไม่รีดยืดออกไปตรงๆนะคะ เราจะรีดให้เขาพยายามดัดให้เขาโค้งด้วยนะคะ ให้ตรงเนี้ยเขายืดออกนะคะ อันนี้เป็นวิธีการรีดดัดนะคะ ชิ้นนี้เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็ปูกาวมาแล้ว ถ้าผ้าไหมก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันนะคะ แต่ผ้าไหมเนี่ยจะดึงออกยากกว่านิดนึง ผ้าฝ้ายจะดึงออกง่ายกว่าค่ะ เขาก็จะย้วยอย่างนี้นะคะ เรารีดเสร็จแล้วนะคะ โค้งแล้วนะคะลองคลี่ออกมาดู คลี่ออกมาดูเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะย้วย ตรงนี้ก็จะย้วยนะคะ จะเป็นลอนๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาขีดเส้นคอ หาความกว้างก่อนนะคะ จับตรงสันทบเนี่ยค่ะ ตรงนี้ให้ทับกันอย่างนี้นะคะ ค่ะ อันนี้แนวสันทบเนี่ยนะคะ เขาก็จะโค้งอย่างนี้นะคะ หาเด็กไม่ได้ก่อนค่ะ กันไม่ให้เขาเขยื้อน แล้วทีนี้เราก็ขีดค่ะ ความกว้าง ขีดไปเลย3 นิ้วครึ่ง ตอนนี้ขีด3 นิ้วครึ่งนะคะ เนี่ยเห็นไหมว่าผ้าเราตัดมา9 นิ้ว 9 นิ้วพับครึ่งเนี่ยจะได้4 นิ้วครึ่งใช่ไหมคะ เนี่ย เขาหายไปเห็นไหม เพราะว่าพอเขายืดเนี่ย พอเขายืดปุ๊บความกว้างของเขาเนี่ยจะบีบตัวเล็กเข้ามานะคะ ดังนั้นให้ตัดกว้าง9 นิ้วไว้ก่อนนะคะ อย่าน้อยกว่า9 นิ้ว อันนี้แต่ว่าเราจริงๆเนี่ยเราต้องการแค่3 นิ้วครึ่งเนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็นำเส้นเนี้ยค่ะ กลิ้งลงไปข้างล่าง นะคะ ทั้ง4แผ่นเลย ตอนนี้เป็น4ชิ้นแล้วนะคะ 1 2 3 4 กลิ้งลงไปนะคะ แล้วก็ไปเดินเส้นนี้ เดินเส้นเอาไว้ ไม่ให้เขายืดอีกแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเช็คความกว้างของคอค่ะ คอเขา10 นิ้วเนี่ยค่ะ ตั้งลำไม้บรรทัดอย่างนี้นะคะ ไม้เนี้ยเขาโค้งได้ เราก็ตั้ง 10 นิ้ว แล้วเราก็ขีดนะคะ แล้วก็นำเสื้อมาเช็คค่ะ บ่าอยู่ตรงไหนนะคะ พอตั้งตรงนี้ได้10 นิ้ว แล้วก็ขีดตรงนี้ นะคะ ไว้สำหรับเย็บกลับค่ะ ขีดเส้นไว้เลยค่ะ อันนี้พี่หงยังไม่ได้ขีดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ช่างเขาไปทำค่ะ ทีนี้เวลาเข้าคอ เราจะเข้าจากข้างในนะคะ พอเราได้เส้นนี้เนี่ยลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เดินเส้นไว้แล้ว เราจะเข้าคอเนี่ยเข้าจากข้างใน เข้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอยข้างนอก เข้าข้างในสอยข้างนอกนะคะสำหรับคอตลบ เวลาใส่แล้วเนี่ยคอตรงนี้เขาก็จะตลบลงมาแบบนี้ นะคะ เวลาใส่ที่คอแล้วคอก็จะเป็นตลบแบบนี้นะคะ อันนี้พอใส่จริงๆแล้วเนี่ยจะเหลือแค่2 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นการทำคอตลบค่ะเราจะเข้าจากข้างในแล้วก็สอยข้างนอกนะคะสีจะมืดไปหน่อยนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ก็ต้องจินตนาการกันนิดหน่อยนะคะ อันนี้คือส่วนที่พับลงมาเนี่ยค่ะ ตลบลงมาอย่างเงี้ยถึงเรียกว่าคอตลบ นะคะเขาจะพับเห็นไหมเขาจะพับครึ่งทีหนึ่งแล้วเวลาใส่จริงนะเขาก็จะพับลงมาอีกทีหนึ่ง นะคะ